จักรยานแต่มันบ่เคยฝันแบบนั้นเนาะ
เออ ฝันว่าขี่จักรยานผู้หญิงซ้อนท้ายแม่ก็ไปเอาแต่อายุเพิ่นเนาะ
มันบ่เคยฝัน เออเอาอายุเพิ่นน่ะเพิ่นได้หกสิบหกมันก็ออกใส่กันอยู่เลยล่ะเพราะมันเอาผู้หญิงมาใส่อีกซะ
เออ เออ ผมก็ว่าอยู่ผู้หญิงซ้อนท้ายมันสิบ่ซีบ่เนาะผมก็ว่าอยู่เด้คิดในใจดอกว่าแต่หังบ่เว้า
อันก็คือ นั่นแหละ เออบ่บ่ล่ะบ่กับบ่จังมาตีเลขก็บ่ถือจังว่าพันอ่านไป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 พ่ออันอันเลขอันนี้อย่างไรเสี่ยงโชคกันนะเพิ่นไปฟังน้ำเลขเสี่ยงโชค
เออ
ว่าหันซื้อหกสิบเอ็ดกับฝันดีอยู่เว้ยมันอันอันนั้น
อ๋อ อันว่าหันเตี้ย
ซื้อซื้อ ซื้อมาเสี่ยงผันฝันดีอยู่ฝันฝันว่า
ครับผม อืม
นั่น ว่าเป็นมันถือกันละหกสิบเอ็ดบางหันมันแบบไปแยกกันเอา มันคือเป็นจังซ่านความฝันมันคือ บ่คือเก่าพอเซียนก็เฮ็ดเลขบ่เข้าสองงวดแล้วเนาะ
เออ โอ้อันแห่งว่างวดที่แล้วนี่ก็ แม่ฝันสองเที่ยบอกคือเที่ยเดียว
อันนั้นนั่นฝันนั่นฝันนั่นฝันแค่เดียวนะฝันนั่นว่าเขามาขี่จักรยานมันเมื่อที่สุดท้ายฝันฝันว่าลูกสาวซื้อข้าวโพดมาให้นางแซกนั่นนะ
เออ
ซื้อข้าวโพดมาให้มีแต่ฝักใหญ่ๆแม่น้ามึงซื้อให้กูประจัน
อืม
ปัดปัดนั่งแซกฝันว่าแม่ใส่สุดงามเพิ่นก็เลยโทรมาถาม
อ๋อ
แม่ก็เลยบอกลูกว่าโอ้ยกันสั่นมันก็สิออกอายุมันห่อนตัวนางสี่สี่หกออกล่างพร้อมบ่บ่บ่ต้องซื้อบนซื้อล่างมันก็ซื้อล่างมันก็ถือ
เออ โอ้ อืม
อันซื้อเลขตัวเดียวนึงว่าอันซื้อนั่นล่ะซื้อนั่นไว้ บัดนี้ซื้อมาเสียงแกว่าบ่ฝันก็เลยบ่ได้โทรบอกหลานบอกพ่อว่าฉันเสียงก่อนเด้อวันนั้นน่ะ
เออ ครับผมอืม
มันบ่ฝันเกี่ยวเลยแหมมันบ่ถือสุดดอกก็เป็นแนวนั้นก็เลยบ่ได้
เออก็เลยว่า
คันฝันเกี่ยวบ่ได้โทรบอกอีกอยู่
อ่า อืม อืม
เอาเงินนี่การตีศูนย์เจ็ดละพ่อ
อัน จังไรเขาว่าตีศูนย์เจ็ดแม่
เอาลูกลูกเคยอันเอาอันเอาหมอมาให้อันเดียน มันได้มันเกิดมันได้มันได้ห้าสิบปีพศเกิดก็สิบเจ็ดแม่พ่อ
โอ้
จันก็เลยเอาเลขตัวท้ายแล้วใส่กันกูเทียมันออกแต่จังสั่นนะว่า
เออ
มันจังไดจังไปเอามันจึงออกไปคันว่าแม่นสิออกของที่เบียดซะดอก
เออ อายุอะไรห้าสิบปี
จ้า
เออ
อาคารตะเกาอายุได้หกสิบหกกับอันพศศูนย์หนึ่งเนาะ
เออ แม่ก็ได้ตีเจ็ดศูนย์สบะ
เออฉันก็เลยตีศูนย์เจ็ด
โอ้ศูนย์เจ็ด
มัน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 ตัวพี่เราเป็นหลักสิบแต่เก่าตัว
โอ้เลขเลขเจ็ดกับเลขศูนย์มันตรงกัน
บ่แม่นเลข
โอ้
เลขเจ็ดอันมันอันเขาได้สิบเจ็ดเป็นบ่
เออ
มาเดียนอันอันอายุอันนั้นได้ห้าสิบอันนี้มัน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 เลขตัวท้ายไหมมาออกใส่กันอัน
โอ้เลขตัวท้ายมันอันเจ็ดกับศูนย์นี่ออกใส่กัน
อันอายุ จ้าแต่ตามที่จริงมันก็เป็นศูนย์เจ็ดนั่นแหละ
อืมเป็นศูนย์เจ็ด
เออมันนั่นออกมาอยู่เบิดปีมันก็ออกจังซั่นล่ะก็งวดฉันเตือกสองเที่ยสามเที่ยก็มันก็ออกใส่กันจังซั่นแหม
เออ เออมันจะเป็นจังซั่นคันแม่ฝันว่าเถอะ
จ้า
อืม
ว่าหันกันว่าเขาอันนั้นมาให้มือมือสุดท้ายเนาะ
เออ
เพิ่นก็เลยฝันว่าโอ้ยแม่หนูละฝันว่าแม่ฟ้อนว่าซั่นว่าซั่นอันเจ้าซื้อืเลขตัวไหนว่าซั่นก็ว่า
อ ม อืม
เอาแม่ก็ซื้อหกสิบเอ็ดนั่นหรอกว่าซั่นดอก
เออ
ซื้อหกสิบเอ็ดตัวนั้นนั่นตัว ตัวฝันนั่นนั่นอัน เสียงอันเออเออเสียงโศกอันนั้นเสียงเออเลขเลขเสียงโศกตัวนั้นตัวนี้แม่แม่เสียงว่าแม่บ่ฝันแม่บ่ซื้อซื้อหกสิบเอ็ดซั่นดอก
โอ้ อืม คือตัว
มัน ไปออกสี่หนึ่งกับ <laughs> ไว้ทั้งบน
เออ
เอาไปไว้ล่างคุณอ้าวก็เป็นแนวนั้นเนาะบัด
<laughs> เออก็เป็นไปเบิดแล้วเพิ่นได้เบิดทุกอันทุกอย่าง
เอาเมื่อนี้ก็ฝันทีเดียวเท่านั้นแล้วเลย
อืม อ๋อฝันแต่ว่าลูกเขยเอาอัน หมอมาให้
เอาหมอเอาหมอมาให้
อ๋อหมอนี่มันเป็นศูนย์ติแม่
เอา ฮะ
หมอมันเป็นศูนย์ติ
บ่แล้วว่าฉันก็เตียนเอาพ่อสอเกิดมันก็มันก็สิเป็น
โอ้เอาเตียพ่อสอเกิดกับอายุ
แต่ว่าว่า จ้ะ
อืม อ่าก็เลยมีหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ ก็ศูนย์เจ็ด
จ้าว่าสิซื้ออัน
เออ
ว่าสิเสี่ยงเบิ่งอันห้าศูนย์เจ็ดลองเบิ่งอยู่
อืม ตัวตัวตัวแม่ขึ้นมักในใจว่าเถอะ
แต่ว่าเลขตัวเลขตัวสองตัวว่าหามันเก้ากับหกเนาะ
เออ
งวดนี้มันนั่นมันสี่กับห้าเอ้ย
เออ
เออเออเออสี่กับห้า
อืม
มัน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 เคยมาตัวหนึ่ง
เออ
ของครูเพ็ญมันก็มานั่นอันนี้เพิ่นจะว่ามาสู่กันเลี้ยงเลขมือหนึ่ง
โอ้ เออ
ครูเพ็ญเพิ่นมาอันนี้
นั่งโซนั่งโซกันจังเลขอย่างเดียว
ของเพิ่นจ้าของเพิ่นกันของเพิ่นมีสี่มีห้ามีเก้างวดนี้กันมันมาตัวหนึ่งเพิ่นว่า
เออ เออ เออ
งวดว่าหันก็มาตัวหนึ่งของเราของเราก็มี มีสี่มีหยังว่าหันมันก็มาตัวหนึ่งแหละมันไม่มาสี่แล้วหัน
เออ
มันมันมันสิบ่มาหาที่ซั่นเด้ว่า
อืม อืม อืมแต่ว่า
โอ้ยจะมา
เออ
ไข่
เออแม่น
มึงวะ
ฝันเห็นเท่ยเดียวแล้วก็เลยว่าเราบ่ฝันอีกจักเทีย
บ่
โอ้อืม
คนที่บ่ฝันนั่นตั้นเมื่องวดมาหันกับฝันได้ขี่จักรยานบัดมื้อสุดท้ายจังว่า
อืม
แต่ว่ามื้อสุดท้ายฉันฉันจอบบอกมื้อสุดท้ายว่าเลขกันเลขล่างละพ่อ
เออ อืม
จังว่าเว้ากับปู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮอดมื้อสุดท้ายนี่บอกโกงๆเลยสิเนาะ
เออ <laughs> เออ
โอ้ยบอกนางแต่ก่อนเจ้าของบ่ซื้อดิบัดนี้
เออ บอก บอกลูกเราจะคล้องบ่เสื้อ
บ่มันซื้อไว้ยี่สิบห้าบาทนึงเนาะทั้งกะ
โอ้
เขาก็บ่มีเงินช่วงนี้แต่
อืม
ได้อยู่ได้ จักละจักนั่นน่ะอันงวดเลขเลขเลขสี่เอ็ดเลขสี่สิบเอ็ดเพิ่นก็ได้ห้าสิบบาท
อืม เออ
จากนั้นก็ได้ห้าสิบบาทถึงทั้งล่างทั้งบนพุ่นที่พุ่น
โอ้ ได้ทั้งล่างทั้งบน เออบัด เออ บัดอันฝันยามมื้อแลงมันมื้อสุดท้ายแล้วเนาะแม่เนาะคือว่าอันออกคลิปกับบ่ทันคือว่าอันล่ะ อืมมันไกลมือแล้วบัดมื้อนี้ก็
จ้าจ้า
อ่าแม่ฝันตะตองวดบ่แม่
จ้าฝันต้องงวดละฝันว่าลูกเขยอันนั้นมาให้
อืม ถ้าฝันเห็นยามไหนนี่ออกอายุเราบ่
มันออกกันงวดงวดนั้นปันออกสิงวดนั้นออกสิบเจ็ดงวดนั้นเดี๋ยวพ่องวดงวดอันมันออกสิบเจ็ดอันนั้นงวดอันฉันก็ฝัน
เออตอน ตอนนั้นก็ว่าฝัน
แต่ว่าฝัน
อ่าฝันว่าเห็นเรามันก็ออกปีเกิดเราสิบเจ็ดน่ะ
มันออกพศเกิดเลยงวดนั้นออกสิบเจ็ดเลยงวดนั้นงวดที่งวดพ่อซื้ออีหยังละงวดสิบเจ็ดนั่นล่ะงวดถึก
เออ อืม เออเออเออ อืม
แต่เรางวดนึงฝันเห็นนั่นเพิ่นนั่น
อืม
ฝันว่าเพิ่นมานอนอยู่รถเด้งวดนั้น
เออนอนอยู่กลางๆรถน่ะ
เออ
เออ
คันออกอายุ
เออ
แต่ว่างวดนี้ว่าแม่นสิออกอันนี้ล่ะว่าสิบอกกันอายุกับนี่ใส่กันนะเพราะว่าเอาของมาให้เด้
เออ เออก็ลง
คันเอาของมันเป็นจังซั่นมันออกอายุเลยกับอันนี้ใส่กันเลยนะ
เออก็ลงไว้ให้นี่คือมีหนึ่งเจ็ดกับห้าศูนย์ เออ
จ้า
หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์แล้วก็ ลงให้หาหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่นี่ลงมือเขียนซื้อดอก เออ
เออ ลงก็เขียน
เออลงมือเขียนลงไปก็เลยเอาเลยแต่ที่จริงแล้วของแม่นี่มีแต่ศูนย์เจ็ดตัวเดียวเนาะ
จ้า
อืมเกิด ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดอายุครบห้าสิบปี เออ
จ้า
แล้วก็เอาใช้กันกับมันมันเลขอยู่ในนี่สี่ตัวนี่ตัดไปตัดมาก็มีหนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่ามีศูนย์เจ็ด มีหนึ่งเจ็ดนี่แหละมีซ้ำนี่แหละ
บางหันฉันก็ซื้อฉันซื้อไปเบิดได้ละอันนั้นอันอายุเพิ่นก็หกหกฉันก็ซื้อ
อืม ครับผม
บัดนี้ตัวนั้นฉันก็ซื้อหกเจ็ดบัดนี้ก็ซื้อศูนย์หนึ่งอีกพุ่นน่ะบางหัน
เออ
ซื้อไว้เบิดนั่นล่ะบัดนี้มันจังไดจังเสียกออกบัดนี้ซื้อไว้เบิดจังไดจังเสียกไปออกสี่หนึ่งโอ้ยห่าง
โอ้ยนั่นแล้วผู้หนึ่งขี่จักรยานซ้อนท้ายเนาะ
เนาะ
เออ
กับบ่ได้กับกับบ่ได้ละแวงว่าเพราะว่ามันบ่เคยฝันน่ะนะมันบ่เคยฝันน่ะอันที่ผู้เดียวน่ะมันสิตีง่ายอยู่
เออ เออมีคนมาซ้อนท้ายพร้อมไหมที
มีคนมาซ้อมก็เลยตีบ่ออก
<laughs> เอางวดนี่ละบาดนี้ฝันคักแล้วบัดโค้งสุดท้ายสิฝันอีหยังอีกบ่วุ่นนี่เนาะแม่ อืม
จับคันคันเสียงมัน เสียงลองเบิ่งกัน
ครับโอ้แม่สีเสียงเราเมืองยนต์บ่
จ้า
อืม
แล้วช่วงนี้มันนั่นซุ่มมันเขาเจ้าขายยาเขาเจ้ามาเมื่อวานนี่ก็ไปพูบ้าน
โอ้
อันเขาเจ้าขายขายยายงเหิงไหมพ่อเขาเจ้ามา
โอ้
เขาเจ้าจะใครไปนะเขาเจ้าโอ๊ยจังซี่ก็เจ้าก็สิหิวคนไปที่สุดอกว่า
เออ
ไปบัดนี้ก็ได้อยู่ดอกว่ามันอยู่ดอกไปกับเขาเจ้าบ้านก็ได้
เออ อืมอ่า
สิไปนั่นอยู่
เออฝันคักเห็นอันคักเนาะแม่เนาะอันเห็นลูกเขยเอาของมาให้เนี่ย
จ้า
เออเอาคือเป็น
บ่แม่นแน่นขันฝันขันนอนอันขันเพิ่นสิฝันบ่นั่นงับเงียบไปผู้เดียวกับฝันเด้
โอ้ติ
เอาฝันลงไปมันถือมันถือหมอมาให้นี่มันสิเป็นหยัง
โอ้
มันสิเป็นศูนย์ซะ
เออเมื่อแต่ฝันปั๊บก็เห็นปั๊บเลยถือหมอกซีรีซีมาให้เลย
อืมถือหมอเอาแม่ว่าซั่น
เออ แม่ก็
แต่เก่าคัน ขันฝันจังซี่มันอยากออกกันใส่กันน่ะนะ
เออแม่ก็เลยมั่นใจศูนย์เจ็ดตัวเดียวนี่ละ
อื บัดนี้อีนายนั่นมาซ้อนซื่อๆว่าแม่นมันสิออกคือเก่ามันก็บ่ออก
อืม เออ เออ
เพิ่นบ่ได้เอาของให้นะ
ครับผม
ก็เลย ก็เลยตีบ่เป็นนะพ่อคันคันเอาของให้มันมันมันสิตีได้น่าได้อยู่
เออ เอออันนี้ลูกเขยเอาของมาให้พอดี
เออเพิ่นมาสอนซื่อๆโอ้กลางสามเอ้ยสี่มาสอน
เออ